อิ๋มคือบ่เว้าตามคุณเว้าน่ะ เอากะฉันค่ะ คิดว่าฉันจะเว้าว่าหยัง โอ้ย อุ๋ม คุณก็ตำแซ่บปานนี้ตั๊ว ปานนั้นบอกว่าเจ้าของตำบ่แซ่บ ที่แท้ขี้คร้านนี่เอง
โอ้ย อิ๋ม คุณว่าฉันได้ตำอยู่ติ คุณนี่มากำกับฉันทุกอย่างเลย คันคุณสิบอกฉันจั่งซี้ บัดรุ่น คุณเชิญตำเองเลยได้อิ๋ม มาละอิ๋ม
มาละติอุ๋ม มามา นั่งนั่ง
ว้าว มื้อนี้เฮาสิกินอีหยังล่ะ
มื้อนี้เป็นเมนูตำซั่วปลาหมึกตั๊วอุ๋ม นี่ฉันลวกแล้วก็แช่น้ำแข็งแล้วแล้ว
โอเค อิ๋ม กะซั้นคุณตำเลย
บ่บ่ อุ๋ม ซุเทื่อก็ให้แต่ฉันตำนั่นแหละ มื้อนี้ตาคุณตำบ้าง
โอ้ย อิ๋ม พอฉันตำคุณก็บอกว่าบ่แซ่บ คุณนั่นล่ะตำมันจักแซ่บ
บ่แซ่บหรือว่าเจ้าของขี้คร้านเนาะ อุ๋ม คุณตำเลยเด้อ
มามามา กะซั้น ตำเผ็ดบ่อิ๋ม
อ๋อ เอาเผ็ดๆเลยอุ๋ม เพราะว่ามื้อนี้นี่ฉันอยากกินแบบจ๊วดจ๊าดจ๊วดจ๊าด
โอเค ประมาณนี้บ่
ป๊าด อุ๋มกะน้อยเกิน นี่ติเผ็ดของคุณ ใส่อีก
ใส่อีกส่ำนี้นะ
ป๊าด กะหลายเกิน เอาออกอีกจักหน่อยเนี่ย โอเค โอเค ใส่เลย
ต่อไปใส่กระเทียม ใส่เป็นหัวเลยเนาะ มันก็ตำแหลกคือกัน
โอ้ย อุ๋ม ไผพาว่าใส่เป็นหัว เขาก็ใส่เป็นกีบตั๊ว
จักกีบ สองกีบเนาะ
โอ้ย อุ๋ม คุณก็ใส่หน่อยเกิน ประมาณสามสี่กีบแน่ พอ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  สี่กีบพอ
อ่ะ อุ๋ม ใส่
น้ำตาลปี๊บนำ
น้ำตาลปี๊บก้อนหนึ่งเนาะ
ป๊าด อุ๋ม ก้อนหนึ่งของคุณคือก้อนใหญ่แท้ มันก็หวานตั๊ว มันมีก้อนน้อยๆอยู่นะ
ก้อนนี้เนาะ
ใส่เลย
ตำเลยนะอิ๋ม
ตำให้แหลกเลยอุ๋ม
แหลกไปอิ๋ม
โอ้ย อุ๋ม บักพริก กระเทียม น้ำตาลปี๊บ คุณยังบ่แหลกอยู่ ตำอีก โอ้ อุ๋ม พอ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  แหลกแล้ว
ต่อไปใส่อิหยังอิ๋ม บักนาวเนาะ
บ่ อุ๋ม ใส่บักเขือเคียก่อนโลด หยิบมาน่ะ
ปาดบ่
บ่ต้องปาดดอกอุ๋ม ใส่เป็นหน่วยโลด เอาอุ๋ม คุณกะเด็ดขวัญก่อนแน่
ติ
ไผพาใส่เป็นขวัญเลย หน่วยแดงๆ หยิบมาใส่จักหน่วยสองหน่วยเนี่ยอุ๋ม
อ่ะ อิ๋ม สองหน่วย ใส่บักนาวเนาะ สองเปียงเนาะอิ๋ม
ปาดมาเปียงใหญ่แท้ อุ้ม ฉันว่ามันเปียงใหญ่เกินไหม ใส่สองเปียงเปียงหน่อยเด้อต่อไปเปียงหน่อยๆเด้อ
แค่อิม หน่อยพ่อบ่
โอเค
ต่อไปใส่อีหยังอิม
ทั่วอุ้ม
บักทั่วเนาะ
เด็ดใส่เลย
หักเป็นต้นติอิม
อุ้ยอุ้มคือต้นใหญ่แท้เอาต้นน้อยๆนี่ โอ้ยก็ต้นน้อยเกินเอาต้นแบบพอดีพอดีแน่ก็ฉันนี่ นี่ นี่
น้ำมะขามเปียก พ่อไปอิม
พอ มันจะสม ต่อไปใส่ผงนัวอุ้มใส่ผงนัว
โอเค หลายบ่
ไม่ต้องเอาหลายดอกอุ้มเดี๋ยวหัวจะโอกผมเฮงหน่อยอยู่
ซ้ำนี่นะอิม
พาดอุ้มมันก็หน่อยโพดเอาแต่ใส่มานัว เพิ่มอีกแน่นิดนึง ปาดอุ้มก็หลายเกิน เอาออกอีกแน่นิดนึงอุ้มเอาออกอีกนิดนึงมันจะพอดีเลยอ่ะโอเคใส่เลย น้ำปลาอุ้ม2 จุด
โอเค
โอ้ยอุ้มก็จุดหน่อยเกินเอาใส่อีกนี่ พอ มันจะเข้ม
ใส่หยังเอี่ยม
ปลาแดกอุ้ม
ใส่หลายบ่
คุณใส่ไปโลดเดี๋ยวฉันบอกหยุดเอง
พ่อไปเอี่ยม
ใส่ให้หลายๆแน่
พ่อไปเอี่ยม
พอ ยั่วๆให้เข้ากันก่อนอุ้ม
ขอทัพพี่นะจ้า
นี่จ้า ยั่วบักเคี้ยๆให้มันแหลกนี่ด้วยนะ กด
เคจ้า
แนมโคกใจอย่ามาแนมคน
ได้ละเอี่ยม เอาปลาหมึกมาใส่เลย
อ่ะอุ้ม
ใส่ขนมเส้นเนาะ
อุ้มอย่าพึ่งใส่ ตำให้ปลาหมึกมันเข้ากับเครื่องก่อน จังสั่นแหละ
ขอเครื่องไปเอี่ยม
ทั้งผุนน้ำแม่อุ้ม โอเค มาเอาสากมาไว้กับฉันใส่ขนมเส้นจักเตี๋ยวในเด้อ อุ้มพ่อมาเดี๋ยวฉันจิ้มบังก่อน
อิมคือบ่เว้าตาคุณเว้าน่ะ
เอากับฉันค่ะ คิดรู้ว่าฉันจะว่าหยัง โอ้ยอุ๋มคุณก็ตำแซ่บปานนี้ตัว ปานนั่นบอกว่าเจ้าของตำบ่แซ่บที่แท้ขี้คร้านนี่เอง
โอ้ยอิ๋ม คุณว่าฉันได้ตำอยู่ติ คุณนี่มากำกับฉันทุกอย่างเลย คันคุณสิบอกฉันจังซี่ บัดรุ่น คุณเชิญตำเองเลยได้อิ๋ม
โอ้ยอุ๋ม ฉันกะบอกเพื่อตาหน้าคุณจะได้ตำรสชาติแบบนี้แหมมันจะสิได้แซ่บๆแบบนี้
โอ้ ยเศร้าๆอิ๋มเศร้าๆตำเองโลดบัดนาน่ะ
ปะอุ้มปะไปหาหมองกินกัน อย่าคาตะเคียงกันหลายปะ
อืม